สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK มาวันนี้เพื่อนๆค่ะเรา tomato อันสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆแล้วดาเอาไปทำอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆดาเอาไปทำ pickle แล้วก็อีกอันหนึงก็คือดาจะเอาไปทำแกงเขียวหวานค่ะเพื่อนๆเพราะว่าดาเสียดายเขาดาจะเอาไปทำแกงเขียวหวาน เพราะว่ามันเยอะมากไปเก็บแล้วทำเขียวหวานกับ pickle ดูสิคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยดำหมดแล้ว เพราะว่าอากาศตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ที่อังกฤษมาเรามาเก็บกันขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แล้ว <laughs> หมดเวลา ถกต้นเก็บเลยค่ะไอ้นี่ดาสิ เนี่ยเขายังมีมาให้กินเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยไอ้อะไรนะถั่วพูอะค่ะ เนี่ยถ้ามันไม่หนาวนะ มันก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆดูดิ เนี่ย ได้กินเรื่อยๆ ปลูกคุ้มปลูกคุ้มค่ะ ปีหน้าจะปลูกอีก เนี่ยเดี๋ยวเม็ดแก่ๆเนี่ยดาจะเก็บไว้ทำพันธุ์ เยอะอยู่นะเนี่ยโอ้อันนี้แก่แล้วเก็บไว้ทำพันธุ์เพื่อนนะมันกำลังแตกมาใหม่แล้วมันมีดอกมาน่าเสียดายเนาะเนี่ย เพื่อนๆขาดูดิ เนี่ยน่าเสียดายเขา เนี่ย มาอีกเลยค่ะเพื่อนๆขาแต่ก็อย่างที่รู้เนาะอากาศมันเย็นแล้วคงไม่ทันหมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดรากถอนโคนเลยค่ะ เก็บแบบถอนรากถอนโคนเลยเพื่อนๆโอ้ราสเบอร์รี่เพื่อนๆดู ดาก็ได้กินยังได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆมันจริง ๆ เลยนะ โอ้ยเยอะจริง ๆ เพื่อนๆเอ้ยนั่นนะ ดก ต้นนี้เดียวเองนะดูดิ ไม่รู้ว่าใครรู้สึกเหมือนดาไหมคะ เพราะว่าเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยแล้วเราเก็บเนี่ย มันสนุกสนานกันเพื่อนๆมันมีแบบว่าเนี่ย ตอนนี้มันเดือนSeptember มันจะสิ้นเดือนแล้วนะคะ มันก็ยังมีของมาให้ดาเก็บกินเรื่อยๆ อย่างเนี้ยเดี๋ยวเขาก็สุก อย่างเนี้ยเดี๋ยวเขาก็สุก แต่ไอ้เขียวเนี่ยที่ดาบอกว่าดาจะเอาไปทำอะไรนะ แกงเขียวหวานดูสิว่ามันใช้ได้ไหม แต่ chutney ดาทำไปแล้วค่ะ เนี่ยดาทำ chutney ไปแล้วนะคะ ว้าว runner bean ก็ยังมีให้เก็บค่ะเพื่อนๆนี่ยังมีอีกยอดอะชีวิตนี้ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแผนอย่างกระทันหัน ดิฉันจะกินปลาร้าสับ กินกับถั่ว สวยงามจริงๆ ลูกแม่ ทำไมหนูช่างสวยอย่างนี้ลูก สวยงามเหลือเกิน แม่ทอง แม่ทองคูณของแม่ดูทักทายแน่ทักทายอีกโบกสะบัด ทักทายแม่ละลูกอุ้ย beautiful ถั่วบ้าคลั่งยังเหลือหลงเหลือดูเพื่อนๆดิฉันจะกินข้าวกับปลาร้าสับเสียดายมากๆ หน้าหนาวมันมาเร็วค่ะ ถ้าไม่งั้นนะคะ มันจะมีมาเรื่อยๆเลยค่ะ tomato ตัวนี้จะได้กินเรื่อยๆเลย อ้าวชมไปค่ะเนี่ย แค่ปลูกเล่นๆนะคะ แบบสนุกๆนะ กินได้กินกันทุกวันค่ะ